ธรรมสวัสดีนะคะ คุณแม่ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เสถียรธรรมสถาน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่จะอยู่รวมกันอย่างมีธรรมนำทาง เป็นบ้านหลังที่สองของพวกเราทุกคนนะคะ นักบวชสตรีในนามแม่ชี ที่เดินตามหลังคุณแม่ ที่นั่งข้างหน้าทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นผู้บวชเก่า หลังจากนั้นแถวที่สองมีแม่ชีพี่เลี้ยงคนเดียวนอกนั้นเป็นผู้บวชใหม่ทั้งหมด สาธุให้กับผู้หญิงผู้กล้า ที่จะได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้กันในพรรษานี้ ในฤดูฝนนี้ที่มีความตั้งใจนะคะที่จะใช้ฤดูกาลนี้เป็นไปเพื่อขัดเกลา จิตใจของเราให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลส บางคนบวช15 วันบ้าง1 เดือนบ้าง3 เดือนบ้างและตลอดชีวิต ฉะนั้นเวลาที่เราเข้าสู่เวทีนี้ในนามของธิดาของพระผู้มีพระภาคเจ้า สำหรับคุณแม่พรรษานี้เป็นพรรษาที่38นะคะ คุณแม่ก็ยืนยันได้ว่าผู้หญิงสามารถพ้นทุกข์ได้ ถ้าใช้ปัญญาเป็น ใช้ปัญญาในการที่จะมองโลกอย่างที่โลกเป็น เราไม่มองโลกอย่างที่เราอยากให้เป็น แต่เราจะอยู่กับโลกอย่างเข้าใจโลก โลกก็เป็นอย่างที่โลกเป็น ในหนทาง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงไว้ในวันอาสาฬหบูชา เมื่อ 2,600 กว่าปีมาก่อน ได้แสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นพระธรรมคำสั่งสอน บทแรก ที่เคลื่อนธรรมจักร คือการเคลื่อนคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนั้นในพุทธกาล ท่านอัญญาโกณฑัญญะซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ ได้สามารถบรรลุเป็น โสดาบันรูปแรก นั่นหมายถึงเกิดพระรัตนตรัยครบสาม คือเกิดสังฆรัตนะทันที เมื่อได้ฟังธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ที่รับสั่งว่าทางสองทางไม่ใช่ทาง ปนเปรอก็ไม่ใช่ ทรมานก็ไม่ใช่ แล้วอะไรคือใช่ พระองค์รับสั่งว่าถ้าเห็นทั้งชอบชังไปอนิจจังทั้งนั้นนั่นเรียกว่าสายกลาง สายกลางไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธลบและปรารถนาบวกนะคะทั้งลบและบวกยังไม่ใช่ทางในพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่พูดเรื่อง ของคู่แบบที่ต้องติเช่น เราไม่ชอบ เราก็วิ่งไปหาสิ่งที่เราชอบ แต่ไอ้ที่ชอบก็ทุกข์นะ เพราะชอบนั้นก็ไม่ใช่ของฉันหรอก ทั้งชอบและไม่ชอบถ้าไม่มีฉันอย่างนี้เรียกว่าอยู่บนหนทาง ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกนี้ได้ด้วยสัมมาสติเมื่อไหร่ เราก็จะเห็นว่าวิธีการถอดถอนนี้เป็น สัมมามรรคที่เป็น สัมมา ทิฏฐิทันที ดังนั้นเวลาที่เรามาฝึกปฏิบัติกันในหนึ่งพรรษาเนี่ยเราก็จะทวนกันว่านี่เราอยู่บนหนทางหรือเปล่า อริยมรรคมีองค์8เป็นดังกัลยาณมิตรของเรานะ เมื่อคืนนี้คุณแม่ประชุมผู้บวชใหม่ บอกว่าในพรรษาเนี้ยให้มีกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ และพระองค์รับสั่งกับพวกเราในนามธิดาของพระองค์ว่าให้มีอริยมรรคมีองค์8เป็นดังกัลยาณมิตร ถามว่าจำเป็นสำหรับการที่มาบวชอย่างนี้ใช่ไหมที่ต้องมี อริยมรรคมีองค์8เป็นดังกัลยาณมิตรไม่ใช่ หมายถึงพวกเราทุกคนเลยลูก ตั้งแต่เด็กผู้หญิงผู้ชาย เรียนระดับไหนก็ตาม ทุกชนชั้นเพศวัยและฐานะ กัลยาณมิตรเป็นหนทางสายเอกและสายเดียวเท่านั้น ฉะนั้นคุณแม่จึงอยากให้กำลังใจว่าวันนี้พวกเราจะอธิษฐานจิตกัน อย่างน้อยเรารู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรการอธิษฐานไม่ใช่การอ้อนวอนขอแต่การอธิษฐานหมายถึงความตั้งใจมั่นที่จะทำให้สำเร็จ ความตั้งใจมั่นที่จะทำให้สำเร็จมันเป็นสัจจะของเรา สัจจะคือซื่อสัตย์ มีสัจจะอธิษฐานว่าชีวิตเนี้ย ถ้าชอบก็จะรู้ทันชอบถ้าชังก็จะรู้ทันชังถอนความพอใจและความไม่พอใจได้เร็วเมื่อไหร่ เราจะอยู่กับ หนทางสายเอกสายเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เรา พบกับคำว่านิพพาน นิพพานที่แปลว่าเย็นนี่แหละ นิพพานที่มีความหมายลึกซึ้งจากพระโอษฐ์ว่า สภาวะจิตของเราปรุงแต่งอะไรไม่ได้อีกแล้วชอบก็ปรุงแต่งไม่ได้ ชังก็ปรุงแต่งไม่ได้ เมื่อถอนความชอบชังได้จิตจะบริสุทธิ์ตั้งมั่นควรกับการงาน และเมื่อจิตบริสุทธิ์ตั้งมั่นควรกับการงานดำริชอบก็เกิดขึ้น ไม่เพลินในกามคุณ ไม่เพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ถ้าไม่เพลินก็พ้นลูก เราพ้นไปด้วยกันนะพรรษานี้นะ เราเห็นอะไรที่เป็นแบบชัยชนะทีละขณะขณะเช่นเรามีนิสัยที่เราชอบเปรียบเทียบ เช่น ถ้าคนเนี้ยเป็นคู่แข่งของเราเราจะฝังชิปไว้ในสมองเลยว่าถ้าเจอคนเนี้ยเรามักจะมีคำพูดว่าฉันต้องดีกว่า หรือบางทีเราก็ซึมเศร้าไปเลยว่าฉันด้อยกว่านี่คือการเปรียบเทียบนะนี่คือสิ่งที่ต้องละ แต่ถ้าพรรษานี้เราบอกว่าเราดีขึ้นทุกวันน่ะ แล้วเราก็ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแทนที่เราเคยขอบตาร้อนริษยา เราก็รู้ทันว่าคราวนี้ริษยามันมาช้าลงเพราะอะไรเพราะเราพยายามที่จะระมัดระวังสำรวมใจของเรา พอริษยาไม่มีพื้นที่มันว่างแล้วมันต้องเจริญอะไรเราก็เจริญมุทิตา ริษยาก็ละไปสิ่งที่ต้องละเนี่ยเวลาอธิษฐานจิตจะละอะไรละริษยาเพียรอะไรเพียรมุทิตาพอชื่นชมยินดีมากขึ้นไอ้คนที่เราเคยเกลียดเขาแล้วฝังใจมากเลยในอดีตเขาแค่ทำกับเราเพียงครั้งเดียวแล้วก็จบไปละแต่เราฝังใจทุกครั้งที่เราคิดถึงเขาทุกครั้งใจเราช้ำทุกครั้งอย่างเงี้ยต้องมีสัจจะอธิษฐานที่จะละ แล้วมีความเพียรที่จะเร่ง มุทิตา และถ้าใจของเรามันเพียวขนาดที่เรียกว่าเรามีมุทิตาได้ก่อนริษยาล่ะอันนี้ก็คือการก้าวกระโดดของเราละเราก็เข้าไปสู่โสดาบันได้แล้ว ให้นึกถึงท่านอัญญาโกฏัญญะไว้นะว่าวันนี้ฟังธรรมจักรเนี่ยเป็นโสดาบันเลย งั้นวันนี้พวกเราในโลกนี้ที่เป็นนักบวชเก่าๆกันเนี่ยก็จะส่งเมสเสจนะนักบวชก็มีเมสเสจทางจิตนะฮะส่งไปว่าขอให้ระลึกถึงท่านอัญญาโกฏัญญะที่เป็นไอดอลของพวกเรา ที่บอกว่าเธอเห็นแล้วหนออัญญาโกฏัญญะเห็นอะไรเห็นสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็น ธรรมดาเห็นริษยาเกิดขึ้นเห็นริษยาดับอย่างนี้เลยลูก อ่ะยกมือสาธุให้ตัวเองหน่อยจ้ะ